หลังเลย
เร่ง
กำลังติดตั้งนะครับ
รัก รักไม่รู้อ่ะ
เก้าอี้ตัดผม
เออ
อันนี้แก้มากี่เป็นบ่นะผู้เดียว
อืม
ให้กับช่างตัดผมนะครับ
ก็ได้
อืม อ่า
ทีนี้ มัน
อ่า
โมก็ต้องเอาขึ้นอีกวะนี่
อืม อ่า
เอ๊
อืม
ดัดแปลงได้
อืม ผมมันลุกตัวนี้กัน
บ่เขามันบ่เขาดีเลยนะครับ
มาขอดี
อ่า มัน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 ข้าง
ข้างบ่
ข้างมันบ่เก็บ
โอ้
เดี๋ยวลบลบลบ เอาปุ๊บนะ เออ
โอ้
นั่ง
ลงตัว
นะเป็นไง
ลองลองนั่งลองนั่งดิ
ท่าน
อืม
ท่านอยากได้กับว่ามันจ่อกับหมุนนั่งที่เอา
อืมเอาเอา
เต็มเต็ม
เอาพี่พี่พี่ถ่ายถ่ายรูปตอนมอบเก้าอี้หน่อย
ครับครับ อ่าตอนมอบอ่าถ่ายถ่ายถ่าย
อ่ะ อ่ะ
อ่าจับเลยครับ
ครับช่วยกันมอบ
เอาลองเราอยู่
อ่าโอเค
เอาเอานกกันนี่นะนกกัน
มา
อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาผู้ช่วย
ครับ
มาผู้ช่วยหอมมา
จะหนอมมา
เชิญเชิญครับเชิญเชิญครับ
ใส่น้ำใส่มาเลยพี่
พี่
อันนี้คือท่านผู้ช่วยนะครับ
มันอ่ะ
อ่าฟังทางนี้เลยเออนี่แหละครับ
อ่ะ อืม
ครับ
มอบเก้าอี้เอาให้เห็นหมดนะ
<coughs> มอบเก้าอี้ เก้าอี้ให้กับผู้เรียน ยากจนนะครับแต่ก็มีความสามารถในการตัดผมนะครับ
อืม
ไล่สดจริงๆนะถ่ายถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูป
ช่วย สร้างอาชีพได้นะครับ
เอาภาพนิ่งนะ
ภาพมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเพื่อที่จะ
ครัวเรือน ผู้มีรายได้น้อยตามโครงการพัฒนาอาชีพ
ครัวเรือนผู้มีรายได้น้อย เออสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
เอาสัมภาษณ์
เออสัมภาษณ์
ผู้ผู้มอบกัน
สัมภาษณ์ผู้มอบก่อนเอ่อ
ผู้มอบผู้มอบ
โอ้ย
หัวหน้าผู้มอบ
ผู้ว่าก็เต็มใจเอาให้ละ
เต็มใจ
<laughs> เออเป็นโครงการอะไรครับ
เออเออ
ก็
หัวหน้าครับ
เออซอยเหลือกัน
เป็น โครงการพัฒนาอาชีพ
ครับ
สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนผู้มีรายได้น้อยภาคอีสาน
อ๋อ ครับครับ
ของจังหวัดชัยภูมิ
อืมอืมอืม
นะครับก็ปกติก็ มอบอุปกรณ์ช่างตัดผม
อืม
ครับได้มอบหรือยังครับหรือว่ามี
มอบไปแล้วครับมอบไป
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
แล้วแล้ว
ชุด
มอบไปครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ขาดขาดเก้าอี้
มี กระจกมีแล้วทีนี้โต๊ะ
เออมีกระจกกระจก
อ๋อ อ๋อ
เก้าอี้
ขาโต๊ะ
อ๋อ
เก้าอี้ตัดผมเนี่ยไม่มี
อืม
ก็เลยไปขอความอนุเคราะห์จากพ่ออุดม
อ่า อ๋อพ่ออุดมนะครับพ่ออุดม
นะครับพ่อที่เอ่อ
ซึ่ง วัน วันเสาร์ปทุม
บรรทัดปทุมนะอ่า
ภาษาปทุมซึ่งแกก็เป็นผู้นำอชของ
อช ผู้นำอชด้วยนะครับเออ
ของกรมการพัฒนาชุมชน
ครับ ยินดีด้วยครับคุณพ่ออุดมนะครับได้ช่วยเหลือนะครับ
นะครับแล้วก็
ได้ทำบุญนะขอ
ก็เลยเอาเอามาให้
อ๋ออ่ามือ
ขอขอสอบถามนะครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ
เว้ย
บุญกองครับ
พ่อบุญกอง
ครับ
ของตัดตอน
เป็นนามคุณคลองตาดโตน
ครับผม
โอ้
เออไปติด
เป็นไงครับมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับมอบ ของโต๊ะ
อืม
ตัดผม
อืม
ครับยินดีครับ
ครับ
อืม
ดีมาก
ภูมิใจครับ
อืม
ครับ อาจจะได้
จะได้สร้างอาชีพ
ใช้สร้างอาชีพคนเห็นได้มีโต๊ะนั่งดี
จะได้ หารายได้
อืม
ก็ก็พอใจที่จะมา
อ่า
อ่า
ใช้บริการ
ใช้บริการนะครับ
อืม
ครับผม
โอ้ดีๆครับอันนี้เป็นท่านผู้ช่วยเหรอครับ
อืม
ค่ะแพทย์ประจำตำบลค่ะ
ช่วย
โอ้แพทย์ประจำตำบล
อ๋อไป
ค่ะ
โอ้
คนนี้ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในชุมชน
ของ อ๋อ
เป็นผู้คัดเลือกครัวเรือนยากจน
ผู้คัดเลือก
ค่ะ
ครับ
อืม
ดูทุกข์สุข
อืม
อืม
ประชาชนในหมู่บ้าน
อืม
โอ้ทำงานหลายหน้าที่อืมในหมู่บ้านด้วยนะครับแล้วตำบลด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
สัมภาษณ์ผู้ผู้บริจาคให้หน่อย
อืม
อ่าสัมภาษณ์ผู้บริจาคหน่อย
เอาสัมภาษณ์แบบนี้
อ่า
อ่าผู้
อ่าพี่
ว่า
บริจาค
ดอมเลยพี่ดอมไว้อ่ะ
รู้สึก ยังไงบ้างครับ
ความรู้สึก
อืม
เอาก็ดีใจที่
คุณพ่อดม
เออ
ได้ช่วยเหลือเพิ่น
อืมอืม
อ่า
จะได้มีอาชีพ
ที่มีอาชีพอาชีพ
อ่า
อ่า
เดียวกัน
อืมเยี่ยมเลย
ครับ ดีๆครับเป็นช่างตัดผมเหมือนกันนะครับ อืม ครับครับขอบคุณมากครับคุณพ่อดมครับดีครับได้ช่วย
อันนี้ก็ไปซ้อมมาได้พี่เอฟเออซ้อมเอา
เอาเอาเอาหยัง
ก็ต้อง
อืม
เด็กน้อยเอาหมอนยัดใหญ่กับเจ้าตัดไม้
อืม
อืม
มากับเด็กน้อยเตี้ยๆเจ้าเอาไม้มาใกล้นี่
อืม
ตัดไม้คานี่มาใกล้
แป้นแป้น
แป้น
อ่า
ให้นั่งให้นั่ง
กระดาน เป็นไรเออให้เด็กน้อยนั่งเพราะคอยบ่ได้ก้มมันก็ยากมันนั่งจูนี่มันจะตัดบ่ได้บ่นี่เจ้ากับเด็กน้อยเด็กน้อย
อืม
วัยรุ่นน้อยๆต้องใส่นี่
น้อยอนุบาล
เด็กอนุบาล
เออน้อยอนุบาลน้อยอนุบาล
ส่วนมากน้อยอนุบาลมาแต่
ต้องเอาตัดไม้มาใส่
อืม
แป้นแป้นแบบนั้นก็ได้นะ
เออเออเออนี่สั่นละ
ขอสอบถามหัวหน้าแฟรงค์นะครับว่ามีโครงการอะไรที่จะต้องช่วยเหลืออะไรต่อไปอีกหรือเปล่าครับ
อ๋อจริงๆเราทำโครงการอ่า ใส่ใจให้รักฮักแพงแบ่งปันก็มาอ่าผนวกกับ
ครับ
โครงการแก้จน
อ๋อ
ซึ่งตัวงบประมาณมันไม่เยอะ
ครับ
มันได้ครัวเรือนละ สี่พัน บาท
อืม
ทีนี้พอมาซื้ออุปกรณ์ตัดผมเนี่ยมันไม่พอ
ครับ
ไม่พอก็ขาดเก้าอี้เพราะเก้าอี้ตัวหนึ่งมันจะราคา สี่พัน กว่าบาท
อืม
ซึ่งทีนี้เราก็มาคิดกันว่าจะทำยังไงถึงจะมีเก้าอี้มาให้
ครับ
ก็เลยนึกถึงพี่อุดมแสดงซึ่งเป็นผู้นำอชตำบลหนองไผ่เนี่ย
ครับ
นะครับทำอาชีพตัดผมอยู่แล้วก็มีเก้าอี้ที่ไม่ได้ใช้
โอ้ มีมีโอ้มีก็มันเกินนะเออ
อ่ามีเก้าอี้ที่ไม่ได้ใช้อยู่แต่ว่าสภาพมันก็ยังใช้ได้อยู่
เออใช้ได้
เพียงแต่ไม่ได้ใช้งานประจำก็เลยไปขอบริจาค
ครับ
มาซึ่งพี่ดมก็เต็มใจครับ เต็มใจให้ ท่านบอกว่าถ้าซื้อไม่ขายแต่ถ้าขอให้
โอ้
นะครับเป็นอย่างนั้น
<laughs> ดี
ก็เลยได้มา
ครับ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 
ต้องขอบคุณจริง
คนไปทำชีพเขาจะบ่ขาย
เอ่อต้องขอบคุณขอบคุณมากครับผม
เออแต่ว่าขอมันก็ชิงกันบ่ได้
ขอบคุณ อ่าขอบคุณ
ครับไม่ใช่ว่า
พ่อดมนะครับมากๆนะครับอ่าเขาก็ขอให้คุณพ่อพ่ออะไรนะครับ
ขอให้
บนกอง
บุญกองของตัดตน
พ่อบุญกองนะครับได้
คลองตัดตอน
อ่าได้ ให้บริการลูกหลานชาวบ้านนะครับรวมทั้งบ้านใกล้เคียงนะครับได้มาใช้บริการตัดผมอยู่ตลอดจนมีเงินมีเก็บเงินเก็บทองได้เยอะๆนะครับพอได้กินได้ใช้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขออนุญาต เอา